นี่เราขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้าง นี่คือบรรยากาศภายในตู้โดยสารนะครับ ที่ Adapt เอามาทำเป็น ห้องสมุด เหมือนจะร้อนเนาะแต่ว่าเข้ามาข้างในเย็นมาก
เออเย็นเย็นเย็นกว่าที่คิด
นี่เราก็จะเห็นวิว ของสถานีรถไฟนะครับ สถานีหัวหินเป็นขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสถานีที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะฮะ สุดยอดมากๆ ถ้าเกิดท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไป ไหนเราไม่อยากรอที่สถานีร้อนๆนะก็ขึ้นมาพัก บนห้องสมุดนี้ได้นะครับเย็นๆนั่นเอง นี่คือบรรยากาศภายในนะครับ ไม่มีแอร์นะแต่ว่าเย็นมาก